สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูผัดเผ็ดไก่บ้านนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้เนื้อไก่บ้านนะครับสับเป็นชิ้นพอประมาณพริกแกงเผ็ดวันนี้ผมเลือกเป็นพริกแกงใต้นะครับ พริกขี้หนูกระเทียมตำพอหยาบๆเพิ่มความเผ็ดร้อนเนาะใบมะกรูดฉีกครับใบกะเพราหรือใบโหระพาก็ได้นะครับแต่พอดีที่บ้านมีใบกะเพราก็เลยใช้ใบกะเพราเนาะพริกชี้ฟ้าหั่นเฉียงครับพริกหยวกนะครับพอดีเหลืออยู่ในตู้เย็นเนาะ ผมจะปรุงรสนะครับด้วยเกลือน้ำปลาแท้ ผมปรุงรสเล็กน้อย เดี๋ยวผมจะตัดรสชาติด้วยน้ำตาล นิดหน่อยนะครับเวลาผัดโอเคเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันครับ น้ำมันสำหรับผัดนะครับ โอเค พริกกระเทียมครับ ให้ใช้ไฟอ่อนนะครับ ตามด้วยพริกแกงเลยครับ พริกแกงเปลี่ยนสีแล้วก็ส่งกลิ่นหอมฉุยแล้วก็จะตามด้วยเนื้อไก่บ้านนะครับ สำหรับใครที่ชอบทานเป็นไก่เนื้อก็ใช้ไก่เนื้อได้นะครับแต่วันนี้ผมจะใช้เป็นไก่บ้านเนาะก็จะให้รสสัมผัสที่หนึบหนับนะครับ พอใส่ไก่ลงไปแล้วก็เร่งไฟขึ้นมานะครับ หอมมากครับตอนนี้ เราจะใช้เวลาผัดไปสักครู่จนเนื้อไก่เปลี่ยนสีนะครับ เนื้อไก่เปลี่ยนสีแล้วครับ ให้ตามด้วยน้ำเปล่า ใบมะกรูดครับ ผัดเผ็ดไก่ของเราจะได้หอมๆ สีสันสวยงามน่าทานมากเลยครับ ปรุงรสชาติด้วยเกลือนะครับ ผงปรุงรส น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดน้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อยนะครับ รสชาติอร่อยตามที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ตามด้วยพริกหยวกกับพริกชี้ฟ้านะครับ พริกหยวกนิ่มนะครับ ให้ปิดท้ายด้วยใบกะเพราเพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ผัดเผ็ดไก่บ้าน ฝีมือครัวเรียมใจนะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูผัดเผ็ดไก่บ้านฝีมือครัวเรียมใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆพร้อมกับไข่ดาวหรือไข่เจียวเนี่ยเข้ากันดีมากเลยนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ